เกาะลิบงอ่วมหนักรอบ 30 ปี คลื่นซัดเรือประมงล่ม 7 ลำรีสอร์ทพังชาวบ้านเผยปีนี้ฝนมาเร็ว 19 กันยายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เกาะลิบหมู่ 5 บ้านหลังเขาตเกาะลิบอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ได้เกิดเหตุเรือประมงพื้นบ้านล่มจำนวน 7 ลำหลังเกิดฝนตกหนักและคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันโดยนายอาสารคนขยันหรือผู้ใหญ่สารผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตเกาะลิบและชาวบ้านได้ช่วยกันกู้ซากเรือที่จมอยู่ในทะเลขึ้นมาบนชายฝั่ง ขณะเดียวกันจากฝนและลมพายุที่พัดกระหน่ำทำให้รีสอร์ทและบ้านชาวบ้านเสียหายหลายหลัง ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ ในขณะนี้ชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเนื่องจากเรือไม่สามารถสัญจรทางทะเลได้เนื่องจากมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร นายอาสารเผยว่าจากการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้มีเรือประมงจมเสียหาย 7 ลำ รีสอร์ทและบ้านเรือนหลังคาพังเสียหายเนื่องจากมีลมแรง ตอนนี้ได้รายงานไปให้ทางจังหวัดทราบแล้ว การให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากเป็นเกาะการเดินทางในทะเลตอนนี้ไม่สามารถสัญจรได้เนื่องจากมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ขณะเดียวกันในช่วงหน้ามรสุมนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านและประมงพื้นบ้านงดนำเรือออกจากฝั่ง ต้องฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและคำแจ้งเตือนจากทางการอย่างเคร่งครัด เหตุการณ์มรสุมครั้งนี้ถือว่าแรงสุดในรอบ 30 ปีฝนมาเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมา